ชะโดแน่เลยครับ ผมว่าแล้ว <laughs> ในซุ้มนะครับผม ไม้เดียว รอให้มันหมดก่อน กัดเป็นแบมฟอกนะครับผม ตักเอาดีกว่า ชวบ หาตกปลาช่อนได้ชะโดเฉยเลย <laughs> โอเคครับผมสักครู่สักครู่ โอเคครับผมนี่ จะซุ้มด้านหลังนะครับผมนะ ตัวนี้ skipping เข้าไปนะครับผมเป็นแบมฟอกสีชมพูนะครับผม เป็น 3O นี่ ทะลุตาเลยนะครับ นี่เลย เป็นฟอกจาก Family Fishing นะครับจับคู่กับ Boxing นะครับผมนะแพ็กเกจละ80 บาทนะครับแถมเบ็ด 3O ให้1ตัวนะครับผมแข็งๆเลย เบ็ดหนามากครับนี่แข็งๆ สั่งทางออนไลน์ก็จะเป็นเพจ Facebook Family Fishing Thailand นะครับผมนะ แล้วก็สาย PE นะครับ ก็จะเป็นสาย PE อะตอมถัก8นะครับผมตัวนี้30 ปอนด์นะครับ ใช้กับตกปลาช่อนลื่นๆตีไกลๆนะครับผมนะเหนียวๆโอเค อุปกรณ์จาก Family Fishing ครับผมฝากไว้ด้วยโอเค สุดยอดครับผม